สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบอยู่กับน้ำตาลเรดชูก้านะคะ วันนี้จะมาชวนดูซีรีส์สัญชาติเยอรมันเรื่องจงใจฆ่าค่ะ ชื่อโหดไหมคะ ตอนลองกดเข้าไปดูนะคะ คือน้ำตาลไม่รู้เรื่องย่อเลยค่ะ ไม่เคยเห็นรีวิวนะคะ ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ เห็นแค่ชื่อภาษาไทยนะคะ ขนาดชื่อภาษาอังกฤษยังไม่ได้แวะอ่านเลยนะคะ ส่วนชื่อภาษาเยอรมันแน่นอนว่าอ่านไม่ออกค่ะคืนนั้นกำลังหาอะไรง่ายๆดูก่อนนอนค่ะ หลังจากที่ลองดูหนังมา 2-3 เรื่องแล้วนะคะ เรื่องนึงเปิดแค่ 5 นาทีแล้วก็ปิดค่ะ อีกเรื่องนึงเปิดดูแค่ไม่ถึง 10 นาทีก็ปิดนะคะ รู้สึกว่าไม่เห็นมีเรื่องไหนสนุกเลยก็ไปต่อไม่ได้นะคะ พอมาเห็นจงใจฆ่าค่ะ กับภาพปกที่ Netflix ใส่มาให้นะคะ มีผู้ชายคนนึงหน้าตาคล้ายๆคุณเจมส์แม็กอวอยแห่ง X-Men นะคะ แล้วก็สปลิตจิตหลุดโลกของผู้กำกับ M. Night กำลังยื่นมือเข้าไปในตู้เย็นค่ะ เพื่อไปหยิบกล่องอาหารนะคะ ก็เลยลองกดเข้าไปดูค่ะ หลงพระเอกนะคะ อ๋อมีภาคไทยนะคะ ก็เลยลองดูเล่นๆ กะว่าคืนนี้นะคะ ถ้าเรื่องนี้ยังไม่สนุกอีกเดี๋ยวปิดทีวีนะเข้านอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานวันแรกหลังจากที่หยุดยาวมา คุณเอ้ย วันแรกที่ไปทำงานก็จะไปสายค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ดูซีรีส์จบเลยนะคะ จงใจฆ่าค่ะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Murder Mindfully นะคะ เป็นซีรีส์สัญชาติเยอรมันค่ะ Netflix บอกว่าเป็นแนวตลกหน้าตายนะคะ มีจำนวนตอนทั้งหมด 8 ตอน ตอนละประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเองอะค่ะ เนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาและก็อาชญากรรมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของครอบครัวแล้วก็การเผชิญหน้ากับปัญหาภายในของตัวละครหลักด้วยนะคะ เรื่องราวเริ่มขึ้นตรงที่บีเยนค่ะ พระเอกของเรื่องเขาเป็นทนายความค่ะ นอกจากต้องคอยดูแลรับผิดชอบให้ทุกคดีของดรากัน เจ้าพ่อมาเฟียแล้วก็ริ้วล้อทั้งหลายนะคะ เขายังต้องคอยดูแลกิจการปลอมๆที่เปิดขึ้นมาเพื่อบังหน้า เรื่องการค้ายาเสพติดเรื่องโสเภณีแล้วก็เรื่องการค้าอาวุธค่ะ ให้รอดพ้นหูตาอัยการด้วยชีวิตของบีเยนค่ะขาดสมดุลทุกมิตินะคะ ใช่แล้วตามสูตรของพระเอกซีรีส์นะคะ ต้องทำงานหนักมีปัญหากับภรรยาแล้วก็ไม่มีเวลาให้ลูกนะคะ แต่ว่าหนังหรือว่าซีรีส์บางเรื่องค่ะ เขาเลือกที่จะให้พระเอกเป็นคนเก่ง หรือว่าได้รับการยอมรับในที่ทำงานนะคะ เรื่องนี้ไม่ บีเยนบอกว่าเมียไม่ชอบผม งานก็ไม่ชอบผม บีเยนไม่เคยได้รับการยกย่องในที่ทำงานค่ะ ไม่ได้เป็นหุ้นส่วน กระทั่งเลขาก็ไม่เคยให้เกียรติเขานะคะ บีเยนก็เลยขาดความมั่นใจค่ะไม่มีความสุขรู้สึกฉุนเฉียวโมโหตลอดเวลาแล้วเขาทำงานหนักหาเงินได้เยอะก็จริงอ่ะแต่เขากลับรู้สึกไม่พอใจในชีวิตที่ทำดีเพื่อคนไม่ดี และแล้วนะคะ วันหนึ่งภรรยาของเขาก็เลยแนะนำให้เขาอ่ะไปเข้ารับการบำบัดเพื่อฝึกสติค่ะ เขาก็เลยได้ไปพบกับยอดก้านะคะ นักจิตบำบัดที่ช่วยให้บีเยนน่ะมองตัวเองแล้วก็รับมือกับปัญหาในทางที่ต่างออกไปค่ะ ซึ่ง นี่เองนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นวายค่ะ บีเยนต้องหยิบทุกบทเรียนที่ได้เรียนจากนักบำบัดยอดก้านะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหา แถมยังเอาคืนพวกมาเฟียได้อย่างอำมหิตยิ่งนักค่ะ สะใจน้ำตาลจริงๆเลยนะคะ คลิปนี้ชวนดูนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สปอยเท่าไหร่ค่ะ แต่ตะกี้ที่เล่าไปเป็นช่วงต้นๆของ EP แรกนะคะ ซึ่งถึงทุกคนไม่ได้ดูน้ำตาลเล่านะคะ แต่เปิดซีรีส์ดูก็น่าจะติดค่ะ โดยเฉพาะพวกเรามนุษย์เงินเดือนที่อาจจะพอจัดสรรเวลาได้นะคะ ไม่ถึงกับชีวิตเสียสมดุลเหมือนบีเยนแต่ว่าบางครั้งบางประเด็นในซีรีส์เนี่ย อย่างเช่นการไม่อยากรับโทรศัพท์หัวหน้างาน หรือไม่อยากรับโทรศัพท์ลูกค้า หรือว่าความลำบากใจในการที่จะลางานเพื่อไปทำกิจกรรมของครอบครัวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราอินกับเรื่องพวกนี้ได้นิดๆค่ะ แต่เราจะอินมากขึ้นไปอีก แล้วก็ดูเพลินมากขึ้นด้วยบทสนทนาที่มันฉลาดฉลาดค่ะ อย่างเช่นบีเยนเนี่ยที่ตอนแรกเขาไม่ได้อยากไปบำบัดอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็ไปด้วยความร้อนรน พอไปถึงเจอนักบำบัดยอดก้าก็บอกว่า ผมอยากได้หลักสูตรเร่งรัดครับ ยอดก้าก็ตอบกลับมาว่าด้วยความเยือกเย็นนะคะ ถึงคุณจะวิ่งถนนก็ไม่ได้สั้นลงหรอก <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะบีเยนมันก็ยังจะเถียงด้วยนะว่า แต่วิ่งเอามันก็ถึงปลายทางเร็วขึ้นอยู่ดีนะ ประมาณนี้นะคะ นักบำบัดยอดก้านะคะ ก็จะทำให้เราเห็นได้เลยว่าความสงบเนี่ยจะทำให้เราควบคุมอะไรอะไรได้ค่ะ ยอดก้าถามบีเยนว่าไหนคุณบอกมาสัก5ข้อซิที่ทำให้ต้องมาที่นี่ ทีแรกบีเยนมันเป็นทนายใช่ไหมมันบอกว่าปกติมันยุ่งเรื่องคนอื่น มันไม่พูดเรื่องตัวเองหรอกนะคะ แต่ไปไปมาๆเนี่ยพอมันต้องพูดมันก็พรั่งพรูปัญหาของมันออกมาเกือบ10เรื่องอะค่ะ จนยอดก้าต้องถามว่านี่นับเลขผิดหรือเปล่าขอแค่5เรื่องนะคะ ยอดก้าถามว่าตอนที่กดกริ่งและยืนรออยู่หน้าประตูอะคิดอะไรอยู่นะคะบีเยนบอกว่าไม่ได้คิดเรื่องการบำบัดเลยครับ คิดแต่เรื่องครอบครัว คิดแต่เรื่องลูก คิดถึงเรื่องที่ทำงานนะคะ จิตใจเตลิดเปิดเปิงถลายไปหลายเรื่อง แถมยังไปใส่อารมณ์กับปัญหาพวกนั้นอีก ซึ่งพอยอดก้าถามว่าทำอย่างนี้ทำไม ทำไมไม่ได้คิดอยู่กับเรื่องตรงหน้าเลยบีเยนบอกผมไม่รู้ตัวครับ ผมทำไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ยอดก้าก็เลยบอกว่าอันนั้นไม่ใช่สตินะ เป็นความเขลาเมื่อฝึกสติอาการอยู่กับอย่างหนึ่งแต่จิตใจคิดไปอีก10อย่างก็จะหายไปค่ะ แล้วเขาก็ทำการบำบัดกันนะคะ ไปจนถึงท้าย EP ค่ะ พวกเราก็จะได้ครบองค์ประกอบนะคะ ได้เห็นทั้งนิสัยใจคอของพระเอกบีเยนนะคะ ได้เห็นการฝึกสติในวิธีต่างๆนะคะ ผลลัพธ์ของการใช้สติรับมือกับสถานการณ์ที่เขาไม่ถูกใจนะคะ ซึ่งในเวลานั้นนะคะ ในซีรีส์เขาก็แก้ปัญหาได้ดีแหละ มันก็ใช้ได้นะคะ แต่พวกเราอย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะคะ และอย่างที่บอกซีรีส์เล่าเรื่องตกกระไดพลอยโจรของบีเยนได้อย่างสนุกค่ะ เขาต้องแก้ปัญหาที่ตามมารวมถึงต้องเข้าไปสวมรอย เป็นเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่รากันนะคะ ไปหาตัวคนทรยศในแก๊ง แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนอาชีพของสมาชิกในแก๊ง ทุกคนให้เป็นอาชีพสุจริต แล้วก็ต้องกำจัดแก๊งมาเฟียฝ่ายตรงข้ามให้ได้ด้วยนะคะ โดยทุกๆสถานการณ์เนี่ยบีเยนก็จะย้อนกลับไปนึกถึงที่ยอดก้าสอนค่ะ แล้วก็เอาบทเรียนต่างๆ มาปรับใช้ในการเอาตัวรอดอย่างตลกร้าย แล้วก็หักมุมนะคะ เราคาดไม่ถึงนะคะ เราคนดูเราก็ดูไปลุ้นไปนะคะ พร้อมกับเก็บแนวคิดบางอย่างในซีรีส์เนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ น้ำตาลลืมบอกไป บีเยนเขาจะหันมาคุยกับคนดูด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเขาหันกลับมาคุยด้วยเนี่ย เขามีเราอยู่เป็นเพื่อนแค่คนเดียวนะคะ ที่รู้ทั้งหมดว่าเขาไปทำอะไรมานะคะ แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ ส่วนตัวละครต่างๆนะคะ นอกเหนือจากบีเยนกับยอดก้านะคะ ก็จะมีตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นลูกสาวนะคะ ลูกสาวน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ คนให้เสียงไทยก็ให้เสียงน่ารักดีนะคะ คุณนักสืบนิโคกับเมียพระเอกก็ดูมีความเป็นมนุษย์มนาดีค่ะ ไม่ได้สวยเพลิดพิงเป๊ะเวอร์เหมือนนางเอกละครไทย แล้วก็ตัวละครนะคะ ที่น้ำตาลชอบเป็นพิเศษเลยก็คือซาซ่าค่ะ ลูกน้องของดรากันคนนี้น่ารักดีนะคะ จริงๆชอบทุกตัวละครที่อยู่ในแก๊งมาเฟียของดรากันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขียนให้คนพวกนี้ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ร้ายที่โดนพระเอกฆ่าตาย เขาเป็นผู้เป็นคนมีครอบครัว แล้วก็มีลูกที่ต้องดูแลค่ะ ตัวละครบอริสนะคะ หัวหน้าแก๊งฝ่ายตรงข้ามก็ชอบนะคะ เสียดายว่าออกมาน้อยไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวต้องคอยดูว่าในซีซั่นหน้าเขาจะมาด้วยหรือเปล่านะคะ ทั้งที่ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับตัวซีรีส์เลยนะคะ ซีรีส์ฮอลลีวูดก็ไม่ใช่ ซีรีส์เกาหลีก็ไม่ใช่นะคะ ดารานักแสดงก็ไม่รู้จักเลยนะคะ ที่พูดชื่อไปเมื่อกี้เป็นชื่อตัวละครในเรื่องทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รู้จักชื่อจริงดาราเลยสักคนหนึ่ง แต่น้ำตาลกลับชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ซีรีส์นะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้น่าจะมีซีซั่น2นะคะ ก็มีอะไรให้รอติดตามกันอีกแล้ว และปกตินะคะ ช่องอื่นเขาจะให้คะแนนกันใช่ไหม แต่เพราะว่าน้ำตาลไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการวิเคราะห์หรือว่าการดูหนังใดๆเลยค่ะ แค่คนที่ชอบดูหนังคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ น้ำตาลจะไม่ให้คะแนนนะคะ แต่เราตัดสินใจกันแล้วนะคะ ว่าตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปน้ำตาลจะใช้เรทค่ะ มี4เรทนะคะ เรทแรกอย่าดูเลยค่ะนะคะ เรทที่2ถ้าว่างก็ดูได้นะ เรทที่ 3ดูสิสนุกดีนะคะ
Yes.
และเรทที่ 4ค่ะ
Wow.
คุณต้องไปดูกันให้ได้นะคะ มี4เรทนะคะ เพราะว่าความรู้สึกทั้งหมดนี้นะคะ เป็นความเห็นของน้ำตาลล้วนๆค่ะ ไม่ได้มีวิชาการใดๆผสม และคลิปนี้ก็ขอจัดให้จงใจฆ่า Murder Mindfully เป็นซีรีส์ที่ต้องไปดูกันให้ได้เลยนะคะ ทุกคน ใครมองหาซีรีส์ดีๆอยู่น้ำตาลแนะนำค่ะ น่าจะขึ้นแท่นซีรีส์โปรดของใครหลายๆคนในปีนี้ได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความเห็นที่น้ำตาลมีต่อจงใจฆ่า Murder Mindfully ค่ะ อย่าลืมไปลองดูกันนะคะ ถ้าใครดูแล้วมีความคิดเห็นอะไรอย่างไร หรือว่าอยากจะชวนให้น้ำตาลไปดูหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำตาลแล้วก็ทีมงาน Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ